สวัสดียามเช้ากับอากาศที่สดใส พอหกโมงเช้า เด็กๆทุกคนก็ได้ออกมากินอาหารที่คุณพ่อเตรียมไว้ให้ พอเจ็ดโมงเช้า เบตงก็ได้ติดกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go สาม เอส เพื่อที่จะออกไปวิ่งเล่นข้างนอก แต่ทว่าตงก็จะเดินวนเวียนอยู่หน้าบ้าน และกำลังคิดอยู่ว่าจะไปเที่ยวทางไหนดี ช่วงเช้า เบตงก็จะปีนข้ามรั้วมาที่หน้าบ้านของคุณยายข้างบ้าน เพื่อที่จะมากินยอดหญ้าอ่อน จากนั้นเบตงก็ได้ทำการฝนเล็บกับต้นไม้ที่อยู่แถวนั้น พร้อมกับทะเลาะเจ้าแดงหมาของคุณยายข้างบ้าน เมื่อทะเลาะกับเจ้าแดงเสร็จ เบตงก็ได้เดินมาที่บ้านหลังถัดไป ซึ่งบ้านหลังนี้ก็ไม่มีคนอยู่ เพราะเจ้าของบ้านได้ย้ายไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ นานๆจะมาบ้านที จากนั้นเบตงก็ได้มาที่ข้างบ้านและมาเล็มหญ้ากินอย่างอร็ดอร่อย เมื่อเบตงมาที่หลังบ้าน ก็เจอเข้ากับโพงแดงเรียงรายอยู่หลายหน่วย เมื่อเบตงเหยียบสังกะสีขึ้นมา ก็คิดว่าจะข้ามสังกะสีไป แต่ทว่าเบตงก็เปลี่ยนใจ ลอดใต้สังกะสี ผ่านกอตะไคร้ ผ่านพงหญ้า เมื่อพ้นออกมาได้ ก็เจอสวนหลังบ้านที่กว้างใหญ่ เบตงไม่คิดรอช้า รีบเดินมุ่งหน้าไปต่อ แต่ทว่ามันก็มีพงหญ้าที่ขวางทางอยู่ข้างหน้าเต็มไปหมด เบตงก็ได้เดินไปเรื่อยๆ ผ่านพงหญ้าไป เบตงก็เจอเข้ากับกระต๊อบฮ้างหลังหนึ่ง จึงได้ทำการสำรวจทันทีแต่เมื่อไม่เจออะไร เบตงจึงได้กลับบ้านทันที เมื่อมาถึงบ้าน คุณพ่อก็ได้แกะกล้องออก เพื่อที่จะนำไปชาร์จแบต แต่ทว่าเบตงก็ไม่อยู่เฉย จึงได้ออกสำรวจต่อ ซึ่งคราวนี้เบตงเลือกที่จะไปสำรวจหลังบ้าน ซึ่งหลังบ้านก็จะเป็นสวนของเพื่อนบ้านของเรา เบตงก็ได้สำรวจหาไดโนเสาร์ เพื่อที่จะนำกลับไปกินอาหารเที่ยงนี้ แต่ทว่า น้องส้มก็ได้ตามมาด้วย เมื่อเบตงเดินมาเรื่อย เบตงก็เจอเข้ากับเล้าไก่ แต่เบตงก็เปลี่ยนใจ ไปหาไดโนเสาร์ต่อดีกว่า ซึ่งเบตงก็ได้สำรวจบ้านของเพื่อนบ้าน แต่ก็ไม่เจออะไร พอใกล้จะเที่ยง เบตงก็ได้กลับบ้าน เบตงก็ได้กลับทางเดิม ไต่กำแพงเพื่อไปลงหน้าบ้าน
เจ้าไม่ได้โทรหาผมอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาเองบ้านนะ
เมื่อกินข้าวและน้ำเสร็จ เบตงก็ได้ไปกวนโชคดีต่อ แต่ทว่าโชคดีก็ไม่เล่นด้วย พอบ่ายหนึ่ง เบตงก็ได้ออกสำรวจต่อ ซึ่งตอนนี้เบตงก็ได้วิ่งมาที่โต๊ะหินอ่อน เบตงก็ได้นั่งจ้องมองดู เพื่อหวังว่า จะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้าน แต่ทว่า เบตงก็ได้กลับบ้านมือเปล่า เมื่อกลับมาบ้าน เบตงก็ได้นอนพักเอาแรงต่อ พอบ่ายสอง เบตงก็ได้เวลาออกสำรวจต่อ เบตงก็ได้มุ่งตรงไปที่บ้านร้างทันที แต่เบตงก็สงสัย เหมือนมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป ซึ่งตรงจุดนี้ จะเคยมีพุ่มหญ้าและต้นไม้ขวางเต็มไปหมด แต่ว่าตอนนี้ มันได้หายไปหมดแล้ว เมื่อทำการสำรวจบ้านร้างเสร็จ เบตงก็ได้กลับมาที่บ้าน เพื่อที่จะพักเหนื่อย พอบ่ายสามครึ่ง เบตงก็ได้เวลามาปีนต้นมะขาม พร้อมกับปีนหลังคา เพื่อที่จะไปสำรวจเพื่อนบ้าน เมื่อเบตงเดินมาเรื่อยๆ เบตงก็เจอเข้ากับหมาดุกดุย ที่กำลังชักดิ้นชักงออยู่ เบตงก็สงสัย ไม่รู้ดุกดุยเป็นอะไรหรือเปล่า เมื่อเที่ยวบนหลังคาเสร็จ เบตงก็ได้กลับมานอนพักที่บ้านต่อ พอสี่โมงครึ่ง คุณพ่อก็ได้ติดกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go สาม เอส ให้กับน้องเบตง เมื่อเบตงติดกล้องแล้ว เบตงก็ได้ออกสำรวจทันที เบตงก็ได้วิ่งมาที่สวนป่ากล้วย เผื่อว่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้าง ถ้าโชคไม่ดี ก็อาจกลับบ้านมือเปล่า แต่ถ้าโชคดีหน่อย ก็อาจได้ไดโนเสาร์ไปฝากพ่อทำอาหารเย็นนี้ เมื่อเบตงจับไดโนเสาร์ได้ เบตงก็ดีใจจึงรีบวิ่งกลับบ้านทันทีเบตงก็คิดว่าพ่อจะดีใจ
เอาอะไรมาอีก
ที่เบตงได้อาหารเย็นนี้
อืม ครั้งแรกที่จับเหลน
เมื่อพ่อมาแย่งไดโนเสาร์ไป เบตงก็คิดว่าพ่อน่าจะดีใจที่ได้อาหารเย็นนี้กินกัน
ตามมาอีกแล้ว
หลังจากเข้าสวนมา เบตงก็ได้ทำความสะอาดขนตัวเองทันที พอใกล้จะหกโมงเย็น คุณพ่อก็ได้นำน้องเบตงเข้าบ้านแมวทันที พร้อมกับเก็บกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go สาม เอส ซึ่งคุณพ่อก็ได้เตรียมตำแยแมวให้เด็กๆได้กินกัน และนี่คือกล้องที่ผมใช้ติดคอแมวนะครับ นี่คือกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go สาม เอส เป็นกล้องแอคชั่นที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก น้ำหนักของกล้องจะอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง กรัม ถ่ายความละเอียดสูงสุดได้ถึง สี่ เค และบันทึกได้นานถึง สามสิบแปด นาที และยังสามารถกันน้ำลึกได้ถึง สิบ เมตร มาพร้อมกับ Action Pod ที่สามารถแยกตัวกล้องออกมาได้ แถมยังมีจอทัชสกรีนที่สามารถปรับตั้งค่าต่างๆได้ แถมยังดูผ่านไร้สายได้อีกด้วย และนี่คือ Insta สามหกศูนย์ Go สาม เอส ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถเข้าไปดูได้ที่ Insta สามหกศูนย์ Store CentralWorld และ Central Phuket หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ